วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ กับการอบรมศูนย์ซ่อมของ Pumpkin ก็จะอยู่ในหมวดของเครื่องมืองานตัดค่ะ แล้วก็จะมีของเรื่องเครื่องยนต์ด้วยค่ะ และเรื่องของปั๊มลม ก่อนที่จะไปลงมือปฏิบัติจริง เราก็ต้องเรียนรู้ทฤษฎีการทำงานของเครื่องแต่ละตัวก่อนนะคะ ปั๊มลมของทาง Pumpkin นั้นก็จะมีทั้งโรตารี่ สายพาน แล้วก็ oil free ซึ่งวันนี้เราก็ได้แกะทุกรุ่นทุกแบบเลยค่ะ และวันนี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีของตู้เชื่อมด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมทูบ MMA หรือว่าจะเป็นเชื่อม MIG ในส่วนของเครื่องยนต์ภาคปฏิบัตินะคะ ก็ได้ทดลองตั้งคาบูของเครื่องตัดกิ่งค่ะ เลื่อยยนต์นั่นเอง จบหลักสูตรอบรมศูนย์ซ่อม Pumpkin 3 วันได้ใบ cer แล้วค่ะ
เป็นศูนย์ซ่อมอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ใครที่ซื้อเครื่องมือ Pumpkin ซื้อที่ไหนก็แล้วแต่ซ่อมได้ที่ฝ้ายการช่าง
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ